แนะนำตัวหน่อยไหม
ครับ
เผื่อบางคนยังไม่รู้จักเราครับ
ครับ
1 2 3
สวัสดีครับ
เรา
SB5
ขออนุญาตกินน้ำนะครับ
ได้ฮะ
คือวันนี้ SB5 เราตื่นเต้นมากๆเลยนะพี่ที่ได้แบบมาร่วมงานกับศิลปินมากมาย ที่ ผมชื่นชอบที่ทุกๆคนในนี้น่าจะชื่นชอบกัน
ใช่ใช่ใช่ ส่วนตัวคิมมอนคอปเตอร์แล้วก็น้องบาสเนี่ย ตื่นเต้นมากๆที่ โอ้โหเราได้มางานแฟนโทเปีย แล้ววันนี้เราอยู่กับ สมาชิกแฟนโทเปียที่มาจากหลายบ้านเลยใช่ไหมครับ ซาวเสียงกันหน่อยเมื่อกี้โชว์ run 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 มาตลอดเราอยากซาวเสียงแถวบ้าน คอปเตอร์เป็นไงบ้างลองซาวซิมีใครบ้างอีกตรงนี้บ้าง
ไหนขอเสียงแฟนคลับไบร์ทวินหน่อยแล้ว
สุดยอด มีใครอีกมีใครอีก
ขอเสียงแฟนคลับไอซ์เจเจหน่อยเร็ว
ว้าวมีใครอีกมีใครอีก
ครับ
ขอเสียงแฟนคลับพี่ออฟกันหน่อย เฮ้ย แต่ผมมีกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มไหนฮะ
ทีเด็ดเลย
ยังไง
ขอเสียงให้แฟนคลับของบาสคิมมอนคอปเตอร์หน่อยเร็ว
โอ้ยชื่นใจ ขอบคุณมากนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราคาดหวังไว้ต่ำมากนะครับโอ้ mini heart เลยครับ ก็ ที่เราเรียกแฟนๆทุกบ้านนะครับไม่ว่าจะบ้านช่องวันน้องเพิร์ด พี่ออฟการมี หมอฤทธิ์เมื่อกี้นี้นะครับผม ไบร์ทวิน โอ้โห ทุกๆบ้านนะครับคือที่เราอยู่พูดกันตั้งนานเนี่ยเหตุผลเดียวเลยครับนอกจาก SB5 เนี่ยจะเป็นนักร้องที่ทำซิงเกิลแล้วนะครับปัจจุบันนี้เรามีซีรีส์เรื่อง Gen Y The Series นะครับ ผม ขายของครับ on ไป2ตอนแล้ว on ทุกวันพุธนะครับเวลา 4:50 น.ยังไงก็ ช่วยเปิดดูหน่อยนะครับใครยังไม่ดูก็ย้อนหลังหน่อยนะครับ ครับผม
ขายของกันขนาดนี้ พร้อมจะลุยกันต่อหรือยังครับ
ผมอยากได้ยินเสียงชัดๆพร้อมที่ลุยกันต่อไหม ยังไม่พร้อม ขอเสียงอีกครั้งได้ไหม จะพร้อมแล้วไปกัน